คลิปวิดีโอนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการกดรับเงินออมทองฟรี 100 บาทนะคะ แล้วก็ 100 U Candy สามารถเอาไปแลกของในระบบ U Barter ได้นะ ขั้นตอนแรกนะคะ พอเราทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบมาเป็นที่เรียบร้อยหลังจากสมัครฟรีนะคะ ตรงนี้นะเราเลื่อนลงมาเลยหน้าแรกเลยนะคะ เราเลื่อนลงมานะคะ จะมีป้ายแบบตรงนี้นะคะ สมัครเข้าร่วมเป็นตัวแทนใหม่รับสิทธิพิเศษฟรี 2 เด้งนะคะ ก็คือ 1 รับฟรีเงินสำหรับออมทอง 100 บาทเนาะแล้วก็รับฟรี 100 U Candy นะนำไปแลกของใน U Barter ได้ทันที อันนี้ให้เรากดเข้าไปรับได้เลยค่ะ กดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะพอเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นว่าทำรายการสำเร็จนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะมีเงิน 100 บาทในกระเป๋าสำหรับออมทองเรียบร้อยนะคะ ให้เรานำไปใช้นะโดยการที่กดแท็บขีด3ขีดด้านบนตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้จะมีเมนูที่ชื่อว่า Smart Go เข้าไปในระบบทองของเรานั่นเองนะคะ พอเรากดเข้าไป1ครั้งปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีเงิน 100 บาทเนี่ยในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้นะคะเราสามารถนำมาใช้ในการออมทองได้เลยนะจ๊ะก็กดขีด3ขีดตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะ ไปที่เมนูที่ชื่อว่าออมทองกด1ครั้ง แล้วก็ไปที่เมนูที่ชื่อว่าออมทองค่ะเพราะว่าเรามีเงินในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะเราก็ใส่ได้ค่ะว่าจะออมเท่าไหร่ จะออมเป็นจำนวนเงินก็ได้ อย่างเช่นถ้าเกิดเมื่อกี้เรามีเงินในกระเป๋า100 บาทใช่ไหมคะ เราก็เอา100 บาทที่เรามีในกระเป๋าเนี่ยมาใส่เลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นกดออมทองค่ะก็จะมีขึ้นให้เห็นเลยว่าจำนวนทองที่ได้รับเนี่ยนะเป็นคิดเป็นน้ำหนักเนี่ยของราคาทองวันนี้เป็นน้ำหนักเท่าไหร่นะจำนวนบาททองเท่าไหร่นะกดออมทองค่ะ หลังจากนั้นนะคะตรงนี้ก็จะเป็นการยืนยันนะว่าคุณจะออมเท่านี้ถูกต้องนะกดยืนยันค่ะ เท่านี้เองค่ะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมียอดทองนะคะในตัวกระเป๋าของเรานะในกระเป๋าทองของเราเป็นที่เรียบร้อยเห็นไหมคะจะมีทองสะสมอยู่นะแต่ตอนแรกเนี่ยเพอจะมีเหมือนกับมีตัวทองอยู่แล้วนะคะมีตัวทองน้ำหนักทองเนี่ยสะสมอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยจะมีขึ้นมานะเพิ่มจากเดิมไปนั่นเอง ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูในระบบ U Barter บ้างนะคะ ว่าเราจะเอา U Candy 100 U Candy ที่เราไปได้มาเนี่ยไปใช้ที่ไหน กดแท็บขีด3ขีดค่ะ หลังจากนั้นจะมีเมนูที่ชื่อว่า U Barter กดเข้าไป 1 ครั้งค่ะ ตรงนี้จะเป็นหน้า U Barter ของเรานั่นเองนะคะ กดนี่เลยแถบขีด3ขีดนะคะ ตรงนี้นะ มันก็จะมีสินค้ามากมายเลยในระบบไปที่เมนูที่ชื่อว่า Shopping ค่ะ เนื่องจากว่าของเพร์ลเนี่ยจะมี U Candy มาไว้ก่อนหน้าแล้วนะคะ ตรงนี้ U Candy มันก็เลยจะมีขึ้นมานะคะ ปริมาณที่มันเยอะกว่า 100 นั่นเองนะคะ แต่อันนี้เนี่ยคุณสามารถไปดูได้นะคะ ว่ามีอันไหนที่มันเป็น 100 บาทได้นะ100 U Candy นะ คุณก็สามารถเอาไปแลกได้ ซึ่งอันนี้นะคะเราก็มีเตรียมไว้ให้นะ กดที่ตรงแถบหมวดหมู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ จิ้มเข้าไปเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้นะลงมาเลื่อนลงมาล่างข้างล่างนะคะ จะมีสินค้าดีให้ทดลองใช้กดเข้าไป1ครั้งนะคะ ตรงนี้นะเราก็จะมีตัว test นะคะ100 U Candy เนี่ยสามารถเอามาแลกได้นะคะ แบบ1ซองนะก็คือให้ลองใช้1ซองได้นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว Vita Skin นะก็สามารถที่จะกดได้นะ สามารถกดเพื่อที่จะเหมือนกับแลกไปทดลองใช้ได้นั่นเอง